สำหรับใครที่ชอบโกนขนถูกใจสิ่งนี้แน่นอน เพราะนี่คือเครื่องโกนขนไฟฟ้าจากแบรนด์ Enchain รุ่น Mini 6 Shaver ไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับ มันมีชื่อว่ามินิมันเลยมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดพกพาสะดวกลองเทียบกับโทรศัพท์ดูสิครับ หรือว่าลองเทียบกับฝ่ามือผมก็ได้เห็นเล็กๆ แบบนี้ แต่คุณภาพของมันเกินตัวไปไกลเลยครับ ใบมีดของมันก็เป็นแบบรางคู่ทำให้เวลาโกนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพที่สูงมาก แล้วก็เกลี้ยงไม่ระคายเคืองต่อผิวด้วยนะครับ ดูฮะ และฐานใบมีดของมันก็สามารถที่จะปรับโค้งเข้ากับรูปลักษณะของสถานที่ที่คุณอยากจะโกนขนนะครับ หรือจะเป็นตรงไหนก็ได้ที่คุณอยากจะโกนมันก็เข้าเหลี่ยมเข้ามุมไปหมดได้เลย คุณแค่ถูๆแค่นี้เองครับ อันนี้ไม่ดึงนะ โกนสบายด้วย ดูผลงานใกล้ๆดูสิครับ อันนี้ยังไม่เก็บงานนะครับ แค่ถูๆนิดๆหน่อยๆ บอกแล้วครับว่าคุณภาพเกินตัวมากๆ เวลาคุณจะใช้งานก็แค่กดปุ่มแค่นี้เลยฮะ แล้วคุณก็สามารถที่จะถูไปในบริเวณที่คุณอยากจะโกนได้อะนะครับ หรือว่านอกจากมันจะโกนหนวดได้ ขนทุกที่มันก็สามารถที่จะโกนได้นะครับ เดี๋ยวลองโกนให้ดู ขนที่ผมบอกไปก็คือขนขานี่แหละครับ คุณผู้หญิงบางคนอาจจะเอามาโกนขนขา หรือว่าขนแขนก็ได้ เดี๋ยวผมลองไถให้ดูนะครับ ดูผลงานการโกนของเครื่องนี้ฮะ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆ เกลี้ยงกริบเลย และถ้าคุณอยากจะทำความสะอาดมันอย่างหมดจดแล้วก็ง่ายๆครับ เพราะว่ามันกันน้ำครับที่ IPX7 คุณก็สามารถที่จะทำความสะอาดมันได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยครับ ผมชอบตรงนี้มากๆครับ เขาคิดมาดีมากเลย เวลาคุณอยากจะพกพามันคุณก็แค่กดตรงนี้แช่ เวลาคุณเอาใส่ในกระเป๋า เวลาที่ของมันไปลั่นโดนนะครับ มันก็จะไม่กดเปิดให้คุณ ถ้าคุณอยากจะปลดล็อกโหมดนี้ คุณก็แค่กดแช่ประมาณ 5 วิเท่านั้นเองครับ มันก็จะกลับมาใช้งานให้คุณได้เหมือนเดิมอะเวลาในการชาร์จเต็มก็ใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้น มีไฟแจ้งเตือนสถานะตรงนี้ และใช้งานได้ต่อเนื่องถึง 90 นาทีครับ คงไม่มีอะไรพูดต่อแล้วครับ ตัวนี้จบสำหรับการพกพาจิ๋วแต่โคตรจะแจ๋วราคาก็แจ๋วด้วยเหมือนกันครับ ใบมีดคมไม่ระคายเคืองผิว ผมจะปักตะกร้าไว้ด้านซ้ายล่างมุมนี้นี่เป็นตะกร้า Official ของแบรนด์เลย สามารถจิ้มไปได้เลยครับ ส่วนผมนั้นขอเก็บงานก่อนนะครับ ไปโกนได้แล้ว